กับบรรยากาศ ของยูทูบเบอร์ที่มารวมกันที่นี่นะครับมีหลายสำนักมีทั้งทนายความนะครับ ก็เชฟยันก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าหรือว่ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับผ ม ตั้งแต่เมื่อวานครับ
นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์ไหม
ครับผมอยู่เพชรบูรณ์
อยู่เรื่อยๆไปหลายที่
ครับเพราะว่าต้องมีภารกิจ
ครับ
ช่วย
ครับ
สังคมตั้งโรงทานทำบุญนะครับจากแฟนคลับนะครับที่เขาให้เราเป็นสะพานบุญมาครับวันนี้มีโอกาสอย่างดีเลยมีแฟนคลับสนับสนุน
ครับ โอ้ครับ โอ้ ครับครับ
ค่าน้ำหมอกน้ำมันมาให้ก็เลย้ได้มานะครับ
โอ ครับครับครับ
ปกติก็ไม่ได้มามันไกล
ครับ
<laughs> ใช้เวลาก็ หลายชั่วโมงครับ
ครับ
700-800 กิโลมาที่นี่นะครับ
พี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วไทยนะครับเชฟยันเป็นช่องที่สกิดข่าวได้มัน
ครับผม
ถึงใจแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีฮามี
<laughs> ครับ
มุกทำให้เราไม่เครียดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเป็นช่องใหญ่นะฮะแต่ว่าต้องอย่าลืมมาสนับสนุนเหมือนเดิม
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ช่อง <laughs> ช่องเล็กก็ค่อยๆเติบโตไปตามกันไปเนาะ
ครับผม ยังไงก็ตามแต่ถ้าใครดูช่องกระท่อมชมจันทร์นะครับ
ครับ
เขาลงอะไรก็ไปดูนะครับไปดูครับครับเบิ่งให้เพื่อนแน่นะครับ
เบิ่งให้แน่เด้อ มัน ครับครับครับแก
ยายเพื่อนโดดเดี่ยวแล้วก็เดี่ยวดายนะครับอยู่ข้างๆกันตลอดไป
ครับ กะอยู่ตามภาษาเฮานี่แหละเนาะเมาะๆแมะๆไปนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็มา ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับช่องทีมทนายโชคทนายนงนะครับ แล้วก็คุณอิสระนะครับก็เป็นทีมใหญ่นะทีม YouTube ใหญ่นะฮะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มแฟนคลับ กลุ่ม YouTube นะครับที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีท่านอาจารย์เสนด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อมสุวรรณแฟมิลี่ค่ะ
ครับนี่ฝากเลยครับฝากเลยนะพี่น้อง ครับก็อย่าลืมไปติดตามพี่น้องที่มีช่องทุกช่องนะครับ นะครับ ก็นี่ก็แม่น้อยอุดรอยู่ที่นี่นะครับแม่น้อยอุดรน่ารักไม่ได้เจอกันนานนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เจอกันแล้วดีใจ ค่อยๆไปติดตามกัน
จ้า
ทาง
บางครั้งมัน
YouTube แม่น
ติดธุระก็ไม่ได้เข้าไปงี้นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นเฮาเข้าใจกัน ทุกคนก็ต้องไป
ทางเดียวไปโรงพยาบาลอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
บางครั้งเห็นขึ้นสดแต่เข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็ ครับ ครับครับ
ติดธุระ
พี่ลาวานนะครับก็กำลัง ทักทาย FC นะครับก็เป็นกลุ่มก้อนหลายกลุ่มนะครับ เราไปดู ป้าซอสวัสดีครับ นี่ครับโอ้ยคิดถึงอยากจะไปกกอกไป
ข้าวหรือยังข้าว
เอาแล้วเอาแล้วครับได้ข้าวต้มมัดแล้วสวัสดีครับดีครับดีครับป้าดีครับทุกคนทุกคนโอ้ยเนาะ พี่ทนายนี่รอบ่เศร้าแท้นอนะครับเนาะ อันนี้คนอุบลนะครับของจริงคนอุบล อันนะครับพี่ทนายผมก็อยู่พี่บูลท่านทนายครับอยู่ตะการนะครับ อยู่ใกล้กัน แต่ว่าไม่เคยไปหากันเลย ไปครั้งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อย
ผมไปครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปหากันเนาะ มีโอกาสเจอกันคน <laughs> อุบล ครับครับ ขอบคุณนะครับนี่เราช่องเจอช่องพระเอก MV นะครับ นี่บ่าวนกนะฮะใช่ไหม ยังบ่าวนก แล้วก็ ลุงวางนะครับ แม่บุญทินนะครับ ก็แม่บุญทินมีชื่ออะไรนะเจ้ยจำปาดงแล้วนะครับ นี่อย่าลืมไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่ก็เป็นลูกๆหลานๆนี่ลูกหลานครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับ ครับ นี่ก็เป็นช่องใหญ่ ๆ ของคุณพี่ธนันนะก็เอาลูกชายมาด้วยโอ้มีแต่คนหล่อๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผม ก็มีแต่ติดตามข่าวคราวของ คุณธนันนะครับ ที่ก็ถือว่าเป็น ช่อง YouTube ที่เคียงข้างลุง มาตลอด ก็อย่าลืมนะครับ FC ก็ไปสนับสนุนถ้ามีอะไรมีสินค้ามีอะไรที่จะขายก็ เสื้อผ้าก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ใช่นะก็ไปซื้อนะครับ ไปให้กำลังใจกันนะทุกๆช่องเลยนะครับ ก็มีแอดชัยที่นี่แล้วก็มี FC ที่นั่งอยู่นะครับ ก็มาเจอกันนะครับ
ถึงมันจะหลุดพ้นไปจาก
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ทั่วๆไปนะฮะ ครับก็โดยภาพรวมนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มหน้าศาลากลางที่นี่นะครับของมุกดาหาร นะครับ ใต้ต้นไม้ แผ่บารมีต้นไม้ใหญ่นะที่ มี นะ ก็เป็นสถานที่ที่รถมาจอดได้เยอะ แล้วก็มี ที่พักนะฮะอยู่แถบนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ก็อยู่ด้วยกัน ตลอดไปนะครับ ครับก็ให้ดู พี่น้อง FC ก็อยู่กันเป็นกลุ่ม นะครับ ต่างคนต่างอยู่เป็นกลุ่มคุยกัน แล้วก็ทำไลฟ์สด กันไปแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ก็ทักทายมีกลุ่มทีมทนายก็มี นะหลายๆกลุ่มนะครับที่นี่ นะทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสู้ๆต่อไป ครับปัญหา ทุกๆปัญหาก็มีนะครับ FC ทุกท่าน นะก็ฝากด้วยนะครับ เรากระท่อมชมจันทร์ channel นะครับเรามีความ หวังดีกับทุกๆท่านนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดเกิดอะไรที่ไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนเรื่องที่เราได้ คุยกับป้าคำใสเคลียร์กันแล้วนะครับเรื่องที่มีดราม่าเข้ามานะครับก็ผมเอง กระท่อมชมจันทร์ก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับที่ยังให้ความไว้วางใจแล้วก็รักยังติดตามอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆใน น้ำจิตน้ำใจนะครับอาจจะมีบางอย่างบางเรื่องที่มัน ไม่ดีนะครับก็ ให้พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอาว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในทุกเรื่องทุกราวเรื่องทุกเรื่องมันย่อมจะมีปัญหาย่อมจะมีดราม่ามีอะไรนะแต่ว่าผมเองก็เป็นคนไม่ชอบที่จะไปดราม่ากับใครก็อยู่เมาะๆแมะๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ YouTube มารวมตัวกันนะฮะ รวมตัวกัน นะครับเต็มไปหมดในบริเวณพื้นที่นี้นะครับ นะฮะก็
นั่งอยู่ตรงนู้นนะลุงออกมาจากโรงแรมแล้วเหรอ อ้าว
จะมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาดูนะตอนนี้ลุงออกมาจากโรงแรม
นะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟังนะครับวันนี้เป็นวันที่ ลุงพลก็มาตามนัดที่ศาลแล้วก็ การอ่านคำพิพากษาคงเลื่อนออกไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ